สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Carzanova ครับ วันนี้ผมจะพามาทดลองขับ JAECOO เจ็ด S H S นะครับ เดี๋ยวผมพาไปลองกันเลยครับ สำหรับตัว JAECOO เจ็ด นะครับ เป็นรถ เอส ยู วี Plug-in Hybrid นะฮะ ซึ่งต้องบอกว่าตัว JAECOO เนี่ย จริงๆ มันเป็นแบรนด์หนึ่งซึ่งอยู่ในกลุ่มของ Chery Group นะฮะ แล้วก็ Chery Group เนี่ยเขาก็เป็นคนผลิตรถตัว Range Rover เนี่ยในประเทศจีนได้สิทธิ์ในการผลิต เพราะฉะนั้นเนี่ยการดีไซน์การออกแบบเนี่ยเขาก็เลยได้เขาเรียกนะได้กลิ่นไอของมันออกมา ดีไซน์การตกแต่งเนี่ยก็จะเป็นสไตล์แบบมินิมอลแต่คลาสสิกนะครับ ไม่มีอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ ก็จะมีจอกลางที่ขนาดใหญ่นะ แล้วก็มีมาตรวัดหลังพวงมาลัยที่เป็นจอดิจิตอลเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็เป็นดีไซน์ของตัว JAECOO เนาะซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็ได้มีการไปรีวิวมาแล้วนะฮะ ก็ไปดูได้ในเว็บไซต์เนาะรายละเอียดละเอียดละเอียดเลยก็ไปอ่านดูได้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยผม recap ให้ฟังแล้วกันว่าตัว JAECOO เจ็ด ตัว S H S เนี่ยมันมีสเปคเป็นยังไงบ้าง หลายคนอาจจะสงสัยว่าตัว S H S เนี่ยมันมาจากคำว่าอะไรนะครับ มันคือชื่อย่อของระบบเขานั่นเองก็คือ Super Hybrid System นะฮะอ่าตัวแบตเตอรี่เนี่ยสามารถวิ่งได้ระยะทาง เก้าสิบ กิโลนะครับต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งนะฮะ ส่วนเรื่องของตัวน้ำมันนะครับถังน้ำมันก็เป็น หกสิบ ลิตร เครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบนะครับ แรงม้าของเครื่องยนต์เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม แรงม้า แรงบิดของเครื่องยนต์อยู่ที่ สองร้อยสิบห้า นิวตันเมตรนะครับ ซึ่งพละกำลังรวมทั้งหมดนะทั้งมอเตอร์แล้วก็ตัวเครื่องยนต์เนี่ยก็จะให้แรงม้าอยู่ที่ สองร้อยสี่ แรงม้านะครับ แล้วก็แรงบิดอยู่ที่ สามร้อยสิบ นิวตันเมตรนะครับ ถือว่าเป็นแรงม้าและแรงบิดที่ไม่ได้สูงอะไรมาก แต่ข้อสำคัญคือ JAECOO เนี่ยเขาเน้นการขับขี่ที่ได้ระยะไกลนะ เพราะว่าน้ำมันหนึ่งถังชาร์จแบตหนึ่งครั้งนะฮะเขาสามารถวิ่งได้ไกลกว่า หนึ่งพันสองร้อย กิโลนะครับ แต่อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการขับขี่ของแต่ละคนนะว่าระยะทางจะได้เท่าไหร่นะครับ ตัว JAECOO เซเว่น เนี่ยต้องบอกว่าดีไซน์การออกแบบเนี่ยเอาจริงๆผมชอบนะมันดูมินิมอลเอาจริงๆดีไซน์ประมาณนี้แหละผมว่าไม่ต้องเยอะมากหรอกรถยนต์นะครับก็ถือว่าใช้ได้แต่จุดหนึ่งที่ภายในห้องโดยสารเนี่ยที่ผมรู้สึกก็คือเรื่องของเบาะนั่งนะครับตัวเบาะนั่งเนี่ย รู้สึกว่าแม้มันจะปรับได้หลายทิศทางนะไม่ว่าจะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับด้านนี้สี่ทิศทางด้านนี้แปดทิศทางนะครับมีลุมบ้าด้วยแต่ตัวด้านหลังเนี่ย มันยังรู้สึกว่ายังไม่ค่อยเข้ากับสรีระเท่าไหร่อันนี้ก็ต้องลองดูนะครับอาจจะสรีระของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะครับก็เป็นเรื่องราวของเอ่อ first impression ที่เข้ามาในรถนะครับส่วนเรื่องของการขับขี่นะฮะพละกำลังอาจจะไม่ได้ดูมากมายอะไรนะฮะแต่ว่าผมว่ากำลังขนาดนี้แหละกำลังเป็นรถที่ขับใช้งานได้แบบสบายๆอยากเรียกใช้อัตราเร่งก็กดได้นะครับหรือว่าจะขับชิลๆสบายๆคันเร่งก็นุ่มนวลดีนะครับพวงมาลัยก็มีให้เลือกทั้งหมดโหมดสบายแล้วก็โหมดสปอร์ตนะครับโหมดสปอร์ตก็จะหนักขึ้นมาหน่อยแต่ว่า feeling โดยรวมเนี่ยพวงมาลัยจะค่อนข้างเบานะครับช่วงล่างอ่าอันนี้เนี่ยทาง JAECOO เนี่ยเขาบอกว่าเขาเนี่ยเป็นช่วงล่างที่อาจจะหลุดจาก feel ของรถจีนทั่วไปเพราะเขาจะค่อนข้าง firm นะครับไม่ค่อยนิ่มไม่ค่อยย้วยเหมือนค่ายอื่นๆนะครับอันนี้ผมเห็นด้วยนะครับค่อนข้าง firm ทีเดียวแต่ก็ไม่ได้ firm จนรู้สึกว่านั่งไม่สบายนะแต่จุดหนึ่งที่รู้สึกได้ก็คือเรื่องของวัสดุซับเสียงที่เข้ามาในห้องโดยสารเนี่ย เอ่อเสียงภายในห้องโดยสารเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าไม่ได้เงียบมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของลมถนนรวมถึงเรื่องของช่วงล่างด้วยนะครับก็จะมี noise ที่เข้ามาในรถเนี่ยค่อนข้างพอสมควรอันนี้ก็เป็นจุดที่เราจับความรู้สึกได้นะครับแต่ feeling โดยรวมเนี่ยผมว่าโอเคเลย ก็ดูอัตราการประหยัดน้ำมันกันดีกว่าแบตเตอรี่เราไม่เต็มร้อยนะเราก็อยู่ประมาณห้าสิบนิดๆนะครับแล้วก็วิ่งมาเรื่อยๆถนนก็ค่อนข้างรถเยอะแล้วก็มีฝนตกด้วยนะครับตัวเลขความประหยัดกับการใช้งานจริงที่วันนี้ผมทำได้เนี่ยอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดสอง Km ต่อลิตรนะฮะอ่า ราคานี่หลายคนสนใจ ทาง JAECOO เซเว่น เนี่ยมีด้วยกันสองรุ่นนะครับรุ่นท็อปที่ผมขับอยู่ตอนนี้ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน กับรุ่นเริ่มต้น แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน สเปคนี่มันค่อนข้างแตกต่างกันนะแต่ส่วนใหญ่เนี่ยหลักๆก็คือเรื่องของเอ่อ เอ ดี เอ เอส นะครับแล้วก็เอ่อเรื่องของ Sunroof นะครับซึ่งแสนหนึ่งเนี่ยผมว่า มารุ่นท็อปเถอะนะฮะเพราะว่าเรื่องของระบบความปลอดภัยเนี่ยมันก็ค่อนข้างค่อนข้างมาครบนะฮะก็ต่างอยู่แสนหนึ่งก็ถ้าเป็นผมนะผมก็จะเลือกตัว ตัวท็อปเลยนะครับอันนี้ก็ให้ไว้เป็นข้อมูลนะครับก็ ประมาณนี้ครับสำหรับการทดสอบตัว JAECOO เซเว่น ทริปนี้ครับ